วันนี้ไปเที่ยวเหมือนเดิมแต่ว่าสถานที่ที่เราจะไปวันนี้ อยู่ในภาคอีสานเพราะว่าวันนี้เราจะเรียนภาษาถิ่นอีสานกันก็เลยพาไปเที่ยวอีสานสักหน่อยดีกว่านะ อ่ะมี12แผ่นป้ายเหมือนเดิม
ไป
มีอยู่12แผ่นป้ายจีจ้าจีจ้าเปิดแผ่นป้ายไหนหมายเลขเท่าไหร่ดีจีจ้า เอาหมายเลขเท่าไหร่ดี
7 ค่ะ 7ค่ะ
หมายเลข7ใช่ไหมแต่ว่า Kru Por บอกก่อนเลยนะว่าวันนี้อาจจะยากนิดนึง สถานที่อาจจะยากนิดนึงท้าทายท้าทาย
อ้าว
หมายเลข7ใช่ไหม อ้าวทำไมไม่มาอ่ะมาแล้ว เป็นรูปแบบนี้
อืม
แพงหมายเลขอะไรต่อดี
11ค่ะ
11 11คุ้นบ้างไหม คุ้นไหมเหนือ
เอาหมายเลข 8
หมายเลข8 8 8อยู่ไหนหมายเลข8ได้รูปนี้คุ้น สถานที่นี้กันบ้างไหมอยู่ในภาคอีสาน
อะไรที่ไหนอ่ะ
ใบ ให้เพิ่มเติมว่าใกล้ๆจังหวัดเราด้วย ใกล้ๆจังหวัดเราด้วย
จังหวัดเลยเหรอ
จังหวัดเลยจังหวัดเลย จังหวัดเลย ที่ไหนที่ไหน นักเรียนอาจจะถ้าเฉลยแล้วนักเรียนอาจจะ เคยได้ยินหรือบางคนอาจจะเคยไปด้วย
พระธาตุดอยสุเทพ
ไม่ใช่พระธาตุดอยสุเทพอยู่เชียงใหม่ เหนือให้แม่ช่วยเหรอเหนือ
ไม่
ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยว search Google ก่อน
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้อง
ภูกระดึงใช่ไหม
หัวเหนือเดาใช่ไหมเนี่ยเหนือ
ภูกระดึงเหรอ อ่าเดาเดาเดา
เดาใช่ไหม เดาใช่ไหมอันนี้คือ
เดาเดาเดา เดาเดาเดา
ภูกระดึงนั่นเอง ภูกระดึง
<laughs>
ภูกระดึงอยู่ที่จังหวัดเลยภูกระดึงอยู่ที่จังหวัดเลย
ครูไม่ให้เครดิตภาพเขาเลยอ่ะ
นี่ไงทางขึ้นไปเนี่ยมันแบบยากมากๆเลย Kru Por ก็ยังไม่เคยไปยังไม่เคยขึ้นไปเขาบ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคดเคี้ยวคดเคี้ยวคดเคี้ยว
อกว่ามันแบบอยู่สูงแล้วก็แบบขึ้นไปเนี่ยมันแบบเหนื่อยมากเลย อ่ะทีนี้ อีกที่หนึ่งที่สุดท้ายของ วันนี้ อันนี้ยาก
สามที่ไม่ได้หรอ
อันนี้ยากอันนี้ไงวันละ2ที่ไงอันนี้ยาก
จะยากอะไรสัก
อ่ะจีจ้าจีจ้าหมายเลขอะไรดี
นะ
2ค่ะ
หมายเลข2นะจีจ้าหมายเลข2โอ้โห
อื
ดูออกไหมเนี่ย
ม
อ่ะแพงหมายเลขอะไรดี
6
6โอ้6เหนือ
ห้า
อะไรนะ
ภูกระดึงที่เดิม555เลขห้า
ไม่ใช่หมายเลข5คนละที่ คนละที่แล้ว อันนี้ค่อนข้างยากค่อนข้างยาก
ผาแดงเหรอ
เป็นผาเป็นผาเป็นภูเขาเป็นผานั่นแหละ มันมีคำว่าผาด้วยอยู่ภาคอีสานนะ
ผาผู้ผา
ภาคอีสาน
ขอนแก่นอุดรธานี
ชื่อเอาชื่อมันได้ไหมน่าจะยากสำหรับนักเรียน Kru Por ว่าอันนี้ยากอ่ะเฉลยโดยดีกว่าเนาะ
ยังแป๊บ อะไรวะ เดี๋ยว Kru Por อย่าเพิ่งเฉลยอย่า
แพงได้ไหมแพงคิดว่าเป็นที่ไหน รู้ไหมจีจ้ารู้ไหม จีจ้ารู้ไหมว่าเป็นที่ไหน
กดเข้าไปใน Google
จีจ้ารู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
นะเหนือ น่าจะไม่ได้แล้วล่ะงั้น Kru Por เฉลยเลยก็ได้ เฉลยเลยเนาะอ่ะ
มาเฉลยมา
เดี๋ยวเปิดให้ดูทุกอัน นักเรียนอาจจะ ยากไปสำหรับนักเรียน สถานที่นี้เขาชื่อว่าผาชนะใด ผาชนะใดอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีถ้าเกิดใครชอบ
ผาชนะใด หรอ
<coughs> ถ้าเกิดใครชอบฟังข่าวหรือว่าดูข่าวนักเรียนอาจจะเคยได้ยิน ผาชนะใดตอนที่เขาพยากรณ์อากาศอ่ะเขาจะบอกว่า อย่างเช่นเวลา 5 นาฬิกาพระอาทิตย์ขึ้นที่ ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีคุณไหม
ก็ไม่มี
อ่ะ ลอง วันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้ลองไปฟังดูนะข่าวพยากรณ์อากาศว่าเขาจะพูดแบบที่ Kru Por บอกไหมเขาจะพูดว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดไหม ซึ่งผาชนะใดเนี่ยอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นสถานที่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาใช้อ้างถึงจุดที่เห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นเป็นจุดแรกของประเทศไทยนั่นเอง
ครูปอ
ลองไปฟังพยากรณ์อากาศดูนะ
ให้เครดิตภาพด้วยสิ
ทีนี้มา เข้าสู่บทเรียนของเราแล้ววันนี้เราจะเรียนภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นอีสานนะดูซิว่า Kru Por เอารูปอะไรมาเป็น
ผีละโขนแห่บั้งไฟพญานาค
ลักษณะของภาษาถิ่นอีสานอันนี้เป็นบั้งไฟพญานาคใช่ไหมรูปแรกเขาแห่บั้งไฟพญานาค แห่บั้ง
True ID Travel ก็มา
ที่คนอีสานเนี่ยเขาจะมีความเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องพญานาคพญาแถน เรื่องเทพเจ้าใน ของภาคอีสานนั่นเองส่วนรูปที่สองจะเป็นรูปผีตาโขนนะรูปผีตาโขนใช่ไหมผีตาโขนจังหวัดเลย ทีนี้มาดูต่อมาภาษาถิ่นอีสานนะภาษาถิ่นอีสานอันไหนภาคอีสานภาคอีสานสีอะไร
ภาคอีสานสีเหลืองส้ม
ดูแผนที่ประเทศไทยสิ ภาคอีสานนะจุดนี้นี่เองภาคอีสานอยู่จุดนี้ ทีนี้ดูตัวอย่างจังหวัดที่อยู่ในที่ใช้ภาษาถิ่นอีสานมีจังหวัดอะไรบ้าง อย่างเช่นมีจังหวัดเลย ขอน
เพชรบูรณ์
ชัยภูมิ สกลนคร
สกลนคร
นครพนม อุบลราชธานี
นครพนม
อุดรธานี
อุบลราชธานี
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างจังหวัดที่ใช้ภาษาถิ่นอีสานเนาะยังมีจังหวัดในภาคอีสานอีกหลายจังหวัดเลยที่ใช้ภาษาถิ่นอีสาน
อุดรธานี
ส่วนเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ไม่ได้อยู่ ภาคอีสาน เพชรบูรณ์ไม่ได้อยู่ภาคอีสานเพชรบูรณ์อยู่ภาคกลางใช่ไหมอยู่ภาคกลาง แต่ว่าในอำเภอหล่มสักเนี่ยอำเภอหล่มสักเนี่ยมีเขตติดต่อกับจังหวัดเลย ขอนแก่นชัยภูมิ จังหวัด อำเภอหล่มสักเราก็เลยได้รับอิทธิพลในเรื่องของภาษาวัฒนธรรม จากอีสาน แต่ว่าถ้าไปที่อำเภออื่นใน เพชรบูรณ์เขาก็อาจจะฟังภาษาอีสานไม่ออก แต่ว่าที่หล่มสักเนี่ยมันมีเขตติดต่อกับจังหวัดอีสานจังหวัดทางภาคอีสานใช่ไหมเขาก็เลยฟังภาษาถิ่นออก เพราะว่า บางทีก็มีคนจากประเทศลาวจากภาคอีสานเนี่ยอพยพมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเอง เราก็เลยได้รับอิทธิพลมาด้วย ทีนี้ลักษณะเด่นของภาษาถิ่นอีสานเนี่ยภาษาถิ่นอีสานเขาจะพูดค่อนข้างเร็ว พูดเสียงหนักแน่นคำส่วนใหญ่จะมีเสียงสูง
โอเค Kru Por มาละ
ต่อมา มาดูกันที่ความแตกต่างระหว่างภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นอีสาน เสียงชอช้าง เสียงชอช้าง เขาจะออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่ เสียงเชอจะออกเป็นเสียงเซอ ตัวอย่างเช่น คำว่าช้าง ช้าง เขาจะออกว่าสางใช่ไหม
ปิดไมค์นั้นนะปิดไมค์
ใช้ซอโซ่เป็นเสียงเซอ
แล้วก็ไอ้ตรงที่มันเป็นรูปกล้องปิดกล้อง
คำว่าช้าง เขาจะใช้ว่าสาง มีแล้วอย่างนักเรียนเคยได้ยินคำไหนอีกที่เป็นภาษาไทยใช้ชอช้าง แต่ว่าภาษาอีสานใช้ซอโซ่ มีคำว่าอะไรอีกที่นักเรียนเคยได้ยิน มีคำว่าอะไร
ชิมเบิ่งซิมเบิ่ง
ใช่ไม่ใช่
ชิมดู
นะดูด้วยว่าหัวข้ออะไร
ชิม
เสียงชอช้างกลายเป็นเสียงซอโซ่
ชิม
อ๋อ ชิมใช่ไหมอ๋อชิม ใช่ไหมใช้คำว่าชิมไหม เขาก็
ชิม
ใช้คำว่าซิมใช่ไหม ชิมแบบชิมอาหารอะชิมอาหารเนาะใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ อือหือ
อ่ะ ต่อมา เหนือลบซิเหนือ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อน
อ่ะต่อมา
ลบแล้ว
เสียงรอเรือเสียงรอเรือรอเรือมันจะกลายเป็นเสียงฮอนกฮูกเสียงเร่อจะกลายเป็นเสียงเฮ่อคล้ายๆภาษาถิ่น เหนือเลย เสียงเลอเสียงรอเรือเป็นเสียงฮอนกฮูก
งูฮักอะไรวันเนี้ย
ใช่แล้วรัก ภาษาถิ่นอีสานก็ใช้ว่าฮัก ไร่ไร่อะทำไร่ทำนาก็ใช้ว่าให้ ไปให้ใช่ไหม หรือว่ารู้
อือฮึ
รู้ ภาษาถิ่นอีสานก็บอกว่าฮู้ บ่ฮู้ เรียนภาษาไทยกับ Kru Por เหนือบ่ฮู้เรื่องเลยใช่ไหม รู้ไหม
อ่า
รู้หรือไม่รู้
แล้วครูหนูผิดฝั่ง
อยู่ใช่ไหมฮู้อยู่ ต่อมาต่อมาต่อมาเสียงวอแหวน
ลบก่อน
วอแหวนเสียงเวอร์ จะกลายเป็นเสียงงองู อย่างเช่นคำว่า
งัว
ใช่แล้ว
ควาย
ไม่ใช่ไม่ใช่วัวคำว่าวัวภาษาถิ่นอีสานจะออกเสียงว่างัว งัว
แมงควายภาษาถิ่นอีสานออกเสียงว่ายังไง
จะออกเสียงว่างัว เหนืออย่าเพิ่งนอกเรื่องได้ไหมเหนือ
อ่ะก็หนูอยากถาม
เพื่อนนอกเรื่องตลอดเลย
very good เลยนะ
อ่ะ ต่อมาอ่ะตัวอย่างมั่งตัวอย่างคำศัพท์มั่งตัวอย่างคำศัพท์มั่งภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นอีสานน่ะลองเปรียบเทียบกันซิว่ามันแตกต่างกันยังไงหรือว่ามันเหมือนกันไหม คำว่าพ่อภาษาถิ่นอีสานใช้ว่าอะไรเหนือ
อีพา
อีพออีพอ แม่ อีแม่
เอาครูบางคนเขาก็มีไม้เอกกว่าบางอันก็ใส่ไม้เอกนะ
สำเนียงแล้วแต่สำเนียงอันนี้แล้วแต่สำเนียงแต่ว่าประมาณนี้ สำเนียงอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย พี่สาวใช้คำว่าเอื้อย เอื้อย
เอ้ยเอ้ยอายอ
พี่ชายีใช้คำว่าอ้ายเหนือเหนืออย่าเพิ่งนอกเรื่องเหนือเสียงมันจะดังเกินแล้วเหนือ ผู้หญิง ผู้หญิงใช้คำว่าแม่หญิงหรือว่าผู้สาวก็ได้ ผู้สาว ผู้ชายใช้คำว่าพ่อชายพ่อชายกับผู้บ่าวเห็นไหมชอช้างเสียงชอช้างกลายเป็นเสียงซอโซ่ ต่อมาพูดคำว่าพูดภาษาถิ่นอีสานใช้ว่าอะไร
ว้าว
ว่าวว่าว เหนือว่าว ค่อยๆหน่อยเสียงดังเลยจังเลย
ครูแป๊บนึงขอปรับไมค์ก่อน อันนั้นนี่พูดปกตินะเนี่ยไม่ได้พูดดัง
ต่อมา เที่ยวไปเที่ยวเหนือเบาๆเหนือคำว่าเที่ยวไปเที่ยว ใช้ว่าอะไรเที่ยว ไปเที่ยว ใช้ว่าอะไรแพงได้ไหม ไปเที่ยวไปเที่ยวใช้คำว่าเลาะไปเลาะนั่นเองผู้สาวขาเลาะเคยได้ยินไหมผู้สาวขาเลาะ ผู้สาวขาเลาะแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรผู้หญิงที่ชอบเที่ยวนั่นเองใช่ไหม หรือจะเป็นคำว่าฉัน ฉันก็ใช้คำว่าค่อย ค่อย ส่วนเธอคุณใช้คำว่าเจ้า เจ้า แต่ว่าจะออกเสียงแบบเร็วเสียงสั้นๆเป็นเจ้าเจ้าไม่ใช่เจ้า
ครูปอเป็นไงบ้างเสียงตอนนี้ เบาไหม
โอเคโอเค ส่วนคำว่ารักอะคำว่ารักใช้คำว่าฮักเหมือนภาษาถิ่นเหนือเลยใช้คำว่าฮัก
เมื่อกี้นั่งปรับใหม่
คำว่าชอบชอบใช้คำว่ามัก มัก โกหกโกหกใช้คำว่า ขี้ตั๋วหรือขี้ตั๋วแล้วแต่สำเนียงเนาะแล้วแต่สำเนียงขี้ตั๋วขี้ตั๋ว ได้หมด หรือถ้าคำว่าอร่อยใช้คำว่าแซ่บใช่ไหมแซ่บเหนือกินข้าวแซ่บไหมเนี่ย เรียนไปด้วยกินข้าวไปด้วยแซ่บไหมี
แซ่บอีหล แซ่บคัก
อ่ะ
คัก
แซ่บอีหลีแปลว่าอะไรอร่อยมากๆใช่ไหมอร่อยมาก
แซ่บคักคักก็อร่อยแบบอร่อยมา
ๆ ใช่คักคักก็ใช่อ่ะสนุกถ้าสนุก
ก มวน มวน
มวนเหมือนภาษาถิ่นเหนือเลยภาษาถิ่นเหนือก็ใช้เหมือนกัน ดู ดู
เบิง
เบิง
จอบซ้อมเบิงแนมเบิงเจ้าไปกับเขา
อ่ะรองเท้ารองเท้า
เกิบอีแต่
เกิบเกิบสวมเกิบนั่นเอง หัวเราะอะไรเหนือ อ่ะเท้าสั้นกางเกงล่ะกางเกงกางเกง
เพลงก็หัวเราะครู ส่ง
ส่ง
กางเกงในก็ส่งใน
เออเก่งจังเลยเหนือเนี่ย อ่ะถ้าเป็น
ภาษาถิ่น number one
ผลไม้มั่งมะละกอมะละกอพืชผักผลไม้มั่งมะละกอ
ละก่อน
บักหุ่ง
ปักฮงปักฮง
บักฮุงแต่ว่า Kru Por เคยดูคลิป เขาบอกว่าบางจังหวัดในภาษาในภาคอีสาน บางทีก็ไม่ได้เรียกว่าบักหุ่งเขาก็เรียกว่าบักกอก็มีบักกอ มันก็แล้วแต่ที่เนาะแล้วแต่ท้องถิ่น
ปักมะละกอ
อ่ะฝรั่งล่ะฝรั่ง
แห่งรีบกลืนน้ำเลย
ฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
บักสีดา
บักซีดา
ลืม
บักซีดาสับปะรด
สับปะรดสับปะรด
สับปะรดล่ะ
บักนัด
บักนัด
บักนัดโอเคอ่ะ ทีนี้เดี๋ยว Kru Por จะให้ดูคลิป ให้ดูคลิป
กูเปิดไว้เมื่อกี้ก่อน
นั่นแหละให้ดูคลิปของตัวอย่างภาษาถิ่นที่เจอในละคร ที่เจอในละครนะ
ครูดูอันภาคอีสานหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังเปิดให้ดูแป๊บนึงนะ
นี่อะไรหนังอังกฤษภาคอีสานอ่ะสนุกดี
อ่ะเป็นยังไง
มีความ reaction
เป็นยังไงบ้างคลิปละครที่เขาพูดอีสานฟังออกไหม
มีความ reaction แบบ
ฮะฟังออกไหมจีจ้าฟังออกไหม ฟังออกไหมเขาพูดว่าอะไรมั่งในนั้นเขามีคำศัพท์อะไรมั่ง
ส้มตำปลาแดก
เขาพูดว่า กลิ่นมันลอยมาตำดังนี่แปลว่าอะไรตำดัง
กลิ่นมันลอยมาแบบ เตะจมูก
อ่ะดัง ดังแปลว่าอะไรดังแปลว่าจมูกใช่ไหมกลิ่นมัน
เตะจมูก จมูกหรือเรียกง่ายๆหูดัง
จมูกขึ้นมานั่นเอง เออใช่แล้วแล้วเขาบอกว่าไงอีก
แพงเป็นไรทำไมหันหน้าทางนี้
มีคำพูดอะไรอีกมีคำศัพท์อะไรอีกไหม
เหรอ
หลายคำแหละใช่ไหม
ว่าวอีสานเป็นตี
เออหลายคำเลยใช่ไหม
อืม
ทีนี้เดี๋ยวมีอีกอันนึงมีอีกอันนึง
อีหยังก็มีนี่อีหยังเอาอีหยังให้ข่อยกิน
อ่ะอีหยัง อ่ะก็แปลว่าอะไรเอาอะไรให้ฉันกินใช่ไหม
อืม
อ่ะเป็นยังไง เป็นไงคลิปที่สอง
หน้าผากใส่โลกได้1 ล้าน
คลิปที่สองเป็นยังไงฟังออกไหมคลิปที่สองมีคำศัพท์อะไรมั่ง
ใบ
เขาพูดอะไรกันมั่ง
สิโพไม่เฮ็ดหยังอะไรวันเนี้ย
อ่ะ เขาบอกว่าตื่นเบิดตื่นเบิดนี้คืออะไรเขาตื่นขึ้นมาเหรอ
ตกใจ
ตกใจหมด
ตื่นในที่นี้มันแปลว่าตกใจนั่นเองตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย
อุ๊ยตื่นเบิร์ด
แล้วเขาบอกว่าอะไร
หมดเลยตกใจหมดเลย
อ่ะเขาถามว่าหมู่ไปไหนใช่ไหม มือนี้หมู่ไปไหน
เพื่อนอยู่ไหน
หมู่คำว่าหมู่ก็คือแปลว่าเพื่อนนั่นเอง แล้วเขาก็ใช้ว่า
สู่ก็ได้ครูสู่ก็แปลว่าเพื่อนเหมือนกัน
อ่ะแล้วเขาก็ใช้ว่า ม่วนใช่ไหมม่วนทำแบบนี้เพราะว่ามันม่วน
เหมือนเพราะ
ว่ามันสนุกดีเขาแกล้งเพราะมันสนุกดีใช่ไหมคำว่าม่วนใช้เหมือนภาษาถิ่น เหนือเลยเนาะใช้เหมือนภาษาถิ่นเหนือเลยแต่อีกอันนึงเดี๋ยวฟังเพลงอันสุดท้ายเป็นเพลงเนาะเป็นเพลง ยังไงเพลงนี้เคยได้ยินอยู่ใช่ไหมเหนือ
เออ โอ้ Kru Por ไม่ใช่เคยได้ยินอยู่อะทุกวันผู้ใหญ่บ้านเปิดทุก8
ร้องได้ด้วย นะเคยได้ยินอยู่
โมงเช้า6 โมงเช้า6 โมงแรงเลย
ไหนมีคำศัพท์ว่าอะไรมั่งในเพลงนั้น
สั่งได้สั่งแล้ว
นะมีเพลงไอ้มีคำอะไรมั่ง
สั่งสั่ง
ตังแปลว่าอะไร
ฮัก
เกลียด
ประมาณเกลียดเนาะฮักก็รักมีคำว่าอ้ายใช่ไหมอ้าย
อืม
เจ้า มีตั๋วด้วยตั๋ว ก็คือโกหกนั่นเอง
บอกหู
นะบอกฮูก็บอกรู้ไม่รู้
เฮส
เฮ็ดเฮ็ดแปลว่าอะไรเฮ็ด
จงเฮดทำ
เฮ็ดแปลว่าทำ
จงจงเหมือนแบบอะไรอะ
เหรอ ใช่ไหม
จงเหมือนดองไว้อะครูเหมือนแบบดองสิ่งนั้นๆไว้อะ
อะไรนะ อ่ะ
จงก็มี
เดี๋ยวถ้าเกิดใครชอบใครชื่นชอบไปหาฟังได้ ไปหาฟังได้เนาะ
โอ้โหครูไม่ชอบหรอกฟังทุกวันทุกเช้า
แล้วทีนี้สำหรับ แป๊บนึงนะอ่ะ
สั่งได้สั่งแล้ว
นักเรียนที่มาดูคลิปย้อนหลังนะนักเรียนที่มาดูคลิปย้อนหลัง Kru Por เปิดตัวอย่างภาษาถิ่นอีสานให้ดู3คลิปนี้นักเรียนดู คลิกจากลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ ดูคลิปตัวอย่างจากคลิปที่ครูปอจะแปะไว้ใต้ลิงก์
เออครูอันเนี้ย หนูเคยดูอันเนี้ย
คลิปสอนนี้นะ
Kru Por อันเนี้ยหนูเคยดูคลิปเนี้ย
ถ้าเกิดใครชอบไปดูซ้ำได้หรือไปฟังให้จบเพลงก็ได้
อืม
อ่ะทีนี้ภาษาถิ่นอีสานของเราวันนี้จบไปแล้วภาษาถิ่นอีสานจบไปแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาต่อภาษาถิ่นใต้เนาะ
พี่ใหญ่เปิดทุก วัน
เดี๋ยวจะมาต่อภาษาถิ่นใต้กัน